สวัสดีค่ะ โมเมจารุวรรณค่ะ วันนี้โมเมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชม โครงการ The เคลฟ ริเวอร์ไลน์ เจ้าพระยาวงศ์สว่าง เป็นคอนโดใหม่วิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาจาก CMC Group ซึ่งเป็นแบรนด์ซีรีส์ใหม่ที่เน้นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ไปชมกันค่ะ
โครงการ เดอะ เคลฟ ริเวอร์ไลน์ เจ้าพระยาวงศ์สว่าง เป็นคอนโดวิวแม่น้ำ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง สอง ล้านบาท ตั้งอยู่บนถนนพิบูลสงคราม จุดสังเกตง่ายๆ คือโรงเรียนวัดเขมาภิรตารามค่ะ เดินทางสะดวกเพียง สี่ นาทีจากแยกติวานนท์ หากลูกค้าท่านใดเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วง ลูกค้าสามารถลงได้ที่สถานีวงศ์สว่าง หรือรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ลูกค้าสามารถลงได้ที่สถานีบางโพ ใช้เวลาเพียง สี่ นาทีเช่นกันค่ะ หากท่านใดใช้รถส่วนตัว ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อเส้นทางอย่างเช่น ทางด่วนพิเศษศรีรัช วงแหวนรอบนอก ลูกค้าสามารถเดินทางไปทางถนนวงศ์สว่าง ถนนนครอินทร์ ถนนงามวงวาน ซึ่งเชื่อมต่อกับทางเข้าเมืองได้อย่างง่ายดาย เดอะ เคลฟ ริเวอร์ไลน์ เจ้าพระยาวงศ์สว่าง เป็นคอนโดไฮไลท์ หนึ่งอาคารสูง สามสิบหก ชั้น พื้นที่โครงการ สอง ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบหก ตารางวา จำนวนห้องพัก ห้าร้อยเก้าสิบแปด ยูนิต และร้านค้า สอง ยูนิต สามสิบหก ชั้นหนึ่งประกอบไปด้วยล็อบบี้ต้อนรับ พื้นที่นั่งเล่น ห้องสมุด ชั้น เจ็ด ประกอบไปด้วย ห้องออกกำลังกาย สระว่ายน้ำผู้ใหญ่พร้อมมินิบาร์ สระว่ายน้ำเด็ก สนามเด็กเล่น โคคิเช่น ห้องเกม ห้องเด็กเล่น ห้องสันทนาการ ห้องดูหนัง ห้องน้ำส่วนกลาง ห้องซาวน่า ห้องสปาแยกชายหญิง และสวนหย่อม ชั้น สามสิบหก สกายเลาส์ สกายการ์เด้น สกายพูล มีห้องพักให้เลือกแบบ Exclusive One Bed ขนาดเริ่มต้น ยี่สิบสี่จุดหกสอง ตารางเมตร และ Exclusive Two Bed ขนาดเริ่มต้นที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ตารางเมตร ระบบรักษาความปลอดภัย ระบบ Key Card Access บริเวณโถงทางเข้า ระบบ Video Door Phone ระบบ Digital Door Lock ที่ประตูห้องพักทุกยูนิต กล้อง ซี ซี ที วี รอบโครงการ รถ Shuttle Service เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องตัวอย่างขนาดหนึ่งห้องนอน ยี่สิบแปดจุดหกห้า ตารางเมตรนะคะ เรามาดูในส่วนของพื้นนะคะ เราจะเป็นพื้นกระเบื้องยางลายไม้นะคะ ทนทานต่อการใช้งาน กันน้ำ และทำความสะอาดง่ายค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ จะเป็นโซฟาสองที่นั่งค่ะ โต๊ะกลางมัลติฟังก์ชันสามารถเก็บของได้สะดวกค่ะ แล้วถัดมานะคะจะเป็นโต๊ะทำงานที่ลูกค้าสามารถนั่งทำงานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ รวมถึงมีเก้าอี้ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามา เจอกันที่ครัวดีกว่าค่ะ ครัวของเราเป็นครัวปิดนะคะ มีประตูกระจกกั้นนะคะ เพื่อไม่ให้กลิ่นเข้ามารบกวนค่ะ ค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ซึ่งครัวของเรากว้างมากนะคะ สามารถวางโต๊ะทานข้าวได้ถึงสองที่นั่งด้วยกันค่ะ ซึ่งเหมาะมากเลยนะคะกับคู่แฟนนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในคอนโดของเราแห่งนี้นะคะ นี่ค่ะจะเป็นชุดครัวติดผนังนะคะ ซึ่งสิ่งที่ได้นะคะ ในชุดครัวติดผนังเราจะมีเตาไฟฟ้าสองหัว พร้อมเครื่องดูดควันและซิงค์ล้างจานให้ด้วยค่ะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ ให้วางตู้ให้วางเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้านะคะ ซึ่งเราจะวางระบบท่อให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่ว่างตรงนี้นะคะ จะเป็นที่วางตู้เย็นค่ะ ซึ่งสามารถวางตู้เย็นได้ถึงหกคิวด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปในส่วนของห้องน้ำนะคะ ค่ะ ตอนนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ จากคอตโต้ค่ะ ซึ่งเราสามารถเก็บของได้ ว้าว สามารถจุของได้เยอะเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะแยกโซนเปียกและโซนแห้งค่ะ ซึ่งกระจกจะเป็นกระจกเทมเปอร์กลาสนะคะ ซึ่งเป็นกระจกนิรภัย ปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของห้องห้องนอนนะคะ เราจะมีเตียงนะคะ ขนาด ห้า ฟุตค่ะ สามารถเก็บของใต้เตียงได้ด้วยค่ะ เราจะมีวอลเปเปอร์ด้วยนะคะ เป็นโทนสีอ่อนค่ะ ค่ะในส่วนของตู้เสื้อผ้าเราจะ built-in ตู้ให้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันในการใช้งานก็สะดวกและจุของได้เยอะมากค่ะ นี่นะคะ ขนาดห้องนั่งเล่นของเรากว้างและสบายมากเลยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นกัน ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสู้โควิด ราคาห้องพิเศษเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทค่ะ จองเพียง สองพันเก้าร้อย บาท และผ่อนดาวน์เพียง สองพันเก้าร้อย บาท พิเศษสำหรับลูกค้าที่จองในเดือนนี้ เราจะแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ fully ให้แบบครบพร้อมอยู่เลยค่ะ และใครที่กังวลนะคะว่า โครงการของเรานะคะ ได้มีการทำความสะอาดทุกหนึ่งชั่วโมงนะคะ เรามีเจลล้างมือให้สำหรับลูกค้าพร้อมหน้ากากอนามัยแจกฟรีให้ลูกค้าด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง ต่อ แปดเก้า นะคะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ็ม ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ Facebook CMC Group ได้เลยค่ะ รีบมาจองกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ